สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะมาทำวิธีไล่แมลงนะคะ เพลี้ยมดนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ นี่ค่ะแป้งเย็นนะคะ แป้งเย็นก็เป็นแป้งเมื่อ ไปโดนตัวพวกเพลี้ยพวกมดแมลงต่างๆนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกแสบร้อนนะคะระคายเคืองนะคะ จนไม่สามารถทนได้นะคะ ก็จะหนีไปเองนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะใบหูเสือนะคะ ใบหูเสือ1 กำค่ะ ใบสดๆแบบนี้นะคะ จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ จะมีสรรพคุณนะคะ ในการไล่แมลงเพลี้ยมดนะคะ ก็น้ำ1 แก้วค่ะคุณผู้ชม เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็เอาใบหูเสือนะคะมาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม พอละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่ถ้วยเลยค่ะ เมื่อเราตำละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชม เรานำน้ำนะคะ1 แก้วนะคะ มาใส่เลยค่ะคุณผู้ชม คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเรานำแป้งเย็นนะคะ มาผสมกับใบหูเสือนะคะ ที่เราตำไว้แล้วก็ผสมน้ำนะคะ ใส่ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ วิธีนี้ก็จะได้ผลเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เพราะใบหูเสือก็จะมีสรรพคุณนะคะ ไล่แมลงได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราคนให้เข้ากันแล้วนะคะคุณผู้ชม เรากรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วเราตักใส่ที่ฉีดพ่นนะคะนำไปฉีดพ่นเลยนะคะ สูตรนี้ต้องใช้ให้หมดนะคะ ไม่มีการเก็บไว้นะคะถ้าหมดเราก็ทำใหม่นะคะคุณผู้ชม ใช้วันต่อวันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็เขย่านะคะ แล้วเราก็นำไปฉีดพวกมดนะคะพวกเพลี้ยพวกแมลงได้นะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะคุณผู้ชมมดนะคะ ฉีดเลยค่ะ ต้นมะนาวนะคะฉีดเลยนะคะคุณผู้ชม พืชผักสวนครัวของเรานะคะ ไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยได้นะคะคุณผู้ชม ทำคุณผู้ชมแมลงนะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่ค่ะมากัดกินใบของเรานะคะ ใบ ต้นมะนาวนะคะทำให้ ใบแหว่งเลยนะคะคุณผู้ชม ฉีดเลยค่ะ ใบงอนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งมดทั้งเพลี้ยนะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่ค่ะต้นมะกรูดนะคะ ใบด่างดำนะคะ ฉีดเลยค่ะ พืชผักสวนครัวของเรานะคะฉีดได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม กำจัดไล่เพลี้ย แมลงนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ